กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งที่ ช่องสล็อตเฮียหมี วันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกม Legend of Perseus นะฮะ ไปลองมาดู ตารางอัตราการจ่ายของแต่ละตัวนะฮะ นี่ก็ scatter สัญลักษณ์ Y ต่างๆ การจ่ายของแต่ละตัว ตัวคูณสัญลักษณ์ที่ใหญ่ๆนะฮะ อ่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่า ไปฮะ เรามาเริ่มกันที่ ใส่ bet เท่าไหร่ดี ใส่ bet เท่าไหร่ดี bet 5แล้วกันครับ ไปฮะ ทุน200ไปฮะ10หมุน ยังไงซิยังไงซิ โอ้โห มาแบบ แรกๆก็คือมาแบบจัดหนักให้เลยอะ เข้าฟรีเลยนะฮะ ไปเลยฮะ เรามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันนะฮะ เดี๋ยว เฮียจะแจก ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะ ปักหมุดไว้ให้ โอ้โห หน้าเคคูณ4ฮะ จังหวะนี้คูณไป8ดิ รางวัลก้อนโตมาแล้วฮะ ครั้งที่1สุดยอดไปเลย ยังไงซิยังไงซิ นิ่งอยู่ นิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ ไหนไหนไหน คูณ12โอ้โห ไปอีก ไปอีก เกมนี้นี่ ภาพแบบสวยจัดอะ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ คูณ20มาแล้วฮะ ไปหลีคูณ23มาแบบสวยๆเลย มาวันโตมาอีกแล้ว มาแบบติดๆอะ ไปฮะ ไปกันต่อ รางวัลรวมมาแล้วนะฮะ ที่300เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป รับรางวัลสักหน่อย ดูซิดูซิวันนี้ เฮียจบกันที่เท่าไหร่ คูณ9ได้สวยอ่ะวายมาแล้ว มาอีก มาอีก รางวัลก้อนโตมาเลยนะฮะ แตกดีจริงๆ ไปฮะอีก10หมุน ไปต่อเรื่อยๆเลยฮะ scatter เข้าเปล่า scatter เข้าเปล่า แหมน่าเสียดาย ไม่เป็นไรลุ้นใหม่ มาไหม เอ้ยไม่เป็นไร วายลงมา ลุ้นใหม่ลุ้นใหม่ เฮ้ย เบาๆเบาๆ นิ่งๆ K คูณ4ฮะ ไปครับผม A คูณ5เป็นคูณ9ไปแล้ว มาเหอะมาเหอะ เพิ่ม bet กันดีกว่าฮะ ไปที่ bet 10แล้วกัน ไปต่อครับ10หมุน ไปกันยาวๆเลยฮะโอ้โหเข้าปุ๊บเลย หมุนฟรีไปดิ ยังไงซิยังไงซิ โอ้โห A หน้า A คูณ9อ่ะ เกมนี้แตกดีเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม เวลาที่เฮียเล่นก็ประมาณ5 โมงเย็นนะฮะตอนนี้ สนใจก็ลองเล่นกันได้นะแต่ว่าคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงและไม่แนะนำให้เล่นตามนะฮะส่วนใครที่เล่นอยู่แล้วก็ขอให้ สนุกสนานเล่นกันอย่างมีสตินะครับผม คูณ21โอ้โห26จะเข้าปะมาเลยคูณ4คูณ30คูณ30โอ้โหรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว ค่อยๆโตค่อยๆโต ยังไงฮะยังไงฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ รับรางวัลกันสักหน่อย นิ่งนิ่งนิ่งจัดเลย10หมุนฮะไปต่อที่เบ็ด10เหมือนเดิม ยังไงยังไงฮะ หน้าเจคูณ5ครับผม ยังนิ่งยังนิ่ง ไปอีก10หมุนแล้วกันครับ หน้าคิวครับ นิ่งจัด คูณ4มาแล้ว คูณ4มาแล้ว โคตรสวยอ่ะเมื่อกี้ อันนี้โอ้โหคูณ9อ่ะคูณอีก รางวัลก็โต มันเริ่มโตแล้วมันเริ่มโตแล้ว เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ ไปอีก30หมุนเลยดีกว่า ไปยาวๆฮะไปยาวๆโอ้โหหน้าเอคูณ10 scatter เข้าฟรีเลยอ่ะ โหเกิน ยังไงสิ โอ้โหวายแบบเริ่มเทิมอ่ะ หายคูณ3รางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว ไปเลยไปเลย คูณ8หน้าคิวฮะ โอ้โหวายโอเค รางวัลโตมาอีกแล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เล่นไงยังมีสติ อย่าขออนุญาตกินน้ำนะฮะ โอ้โหคูณสวยจัดอะ คูณเยอะเกิน อ้าวอ้าว คูณ27สวยๆอะครับ รางวัลก้อนโตอีกแล้วหลอมๆเลย คูณ31เอ้ยพูดปุ๊บปั๊บ รับรางวัลกันดีกว่า นะเรามาเพิ่มเบ็ดกันดีกว่ามันเริ่มมาแล้ว ไปที่เบ็ด30แล้วกันครับ ไปฮะ10หมุน หน้าคิวคูณ3หน้าโอ้โห คูณ15เพื่อน เฮ้ย เกินไปไหมเกินไปไหม เจฮะเจ ดูทำเป็นเล่นเข้าไปอีก10หมุนเลยฮะ จังหวะนี้เราไม่อยู่นิ่งแล้ว ยังไงซิยังไงซิ คูณ5มาอีกคูณ5เฮ้ยรางวัลก้อนโต เข้าฟรีอีกแล้วเข้าฟรีแบบ บ่อยจัดอะ มาเปล่ามาเปล่า เอ้ย คูณ3มาต่อมาต่อมาต่อ เอ้ยคูณ8ไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาอีกมาอีก คูณ11ครับหายคูณ11ตอนนี้อยู่ที่โอ้โหคูณ16มาอีกแล้ว รางวัลก้อนโตมาเลยฮะ ยินดีต้อนรับเสมอ คูณ16เออสวยๆ เอ้ยเอ้ย จะเข้าหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่าคูณ20มาอีกมาอีกขอคูณเยอะๆ มามามา โอ้โหรับรางวัลกันเลย ไงสิอย่านิ่งอย่านิ่งหลับเออ ขออีกขออีก เฮ้ยคูณเยอะๆดิแตะเยอะๆเลย อยากจะแตะสักแสนสองแสนอะอันเนี้ย เรามันก็โตมาอีกแล้ว เพิ่ม bet เลยฮะเพิ่ม bet เลยฮะจังหวะเนี้ยไปที่ bet 60เลยฮะ ไปต่อครับ10หมุน ยังไงยังไง นิ่งอย่านิ่ง แตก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  ไปฮะ scatter เข้าฟรีอีกแล้ว หลอมๆอ่ะน้องๆแบบเจ็บๆ ยังไงซิ เอ้ยหน้าใหญ่สวยๆคูณ3ไปเอ้ยหน้าวายมาอีก ขอคูณเยอะๆขอคูณเยอะๆคูณ3มาอีกมาอีก ยังไงซิยังไงซิ โอ้โหคูณ22อ่ะคน เฮียทำได้ทุกคนก็ทำได้นะฮะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ทำได้ รางวัลก้อนโตมาอีกแล้วอ่ะ มาเถอะมาเถอะ ไปกันยาวๆฮะสำหรับวันนี้ไปกันยาวๆ ยังไงสิ คูณ28อะทุกคนคิดดู ไปฮะไปฮะ รางวัลรวมฮะ2,500ไปฮะเพิ่ม bet กันไปเลยเราอย่ารอช้า ไปที่ bet 150เลยฮะ อย่าเป็นใหญ่ใจตั้งนิ่งโอ้โหจังหวะนี้คูณ13มาดิคูณ16มาต่อมาต่อ รางวัลก้อนโตมาแง้ว มาเรื่อยๆเลยฮะ มา ยังไงยังไงยังไง เข้าฟรีอ่ะเข้าฟรีอ่ะเข้าฟรีอีกแล้วอ่ะ เริ่มมันเลยเริ่มมันเลย โหหายคูณ8มาอีกคูณ11แล้วตอนเนี้ย มาอีกมาอีกมาอีกรางวัลรวม ไปต่ออย่าหยุดไปต่ออย่าหยุด หน้าเจหน้าเจ หน้าโอ้โหหน้าเอแบบสวยจัดอะเกือบเต็มจออะ รางวัลก้อนโต เออคูณ15หน้าเจไปดิ เออ เพื่อนๆคนไหนอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวเฮียจะมาเล่นให้ทุกคนดู คูณ18คูณ21แล้วคูณ21จะเข้าไหม คูณ8ไปคูณ29แล้วอ่ะตอนเนี้ย ยังไงยังไงอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง รางวัลรวมเรามาหมื่นแล้วนะฮะ เพิ่ม bet ไปเลยฮะที่ bet 250ฮะ นะฮะเรามาที่ทุน200ตอนนี้20,000กว่านะฮะ เราจะจบกันที่เท่าไหร่ติดตามกันเลย ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ดูซิดูซิ เพิ่ม bet ไปที่300เลยไป50หมุน ยังไงซิยังไงซิจะเข้าหรือเปล่า หน้าเอสวย มาอีกมาอีก มาฮะ นิ่ง scatter มาอีกแล้วหมุนฟรีมาอีกแล้ว มาหมุนฟรีกันดีกว่า มาต่อเลยฮะมาต่อเลย คุณแปะโอ้โห combo สุดๆอะ รางวัลก้อนโตฮะ ใครอยากจะเป็นเศรษฐี มาอีกมาอีก นิ่งนิ่งนิ่ง ยังไงยังไงยังไงอ่ะยังไงอ่ะคูณ26แล้วอ่ะยังไงยังไงอ่ะ คูณ31มาเปล่า คูณ31มาเปล่า แม่ น่าเสียดายจริงๆไม่คูณ31มาสักที คูณ34ดูดีดูดี รางวัลก้อนโตครับทุกคน คนจะรวยอ่ะใครจะหยุดอยู่อ่ะ คูณ38แล้ว เกมนี้แม่งแตกดีจัดอ่ะ โหรางวัลก้อนโตเราหมื่นแล้วอ่ะ รับรางวัล27,000นอนเนาะ จังหวะนี้หยุดอะไรอะไรก็หยุดไม่อยู่แล้วนะฮะ ไปเพิ่มเบ็ดที่500เลย10หมุนฮะไปครับ ยังไงยังไงอ่ะยังไงอ่ะ โอ้ยหมุนฟรีอีกแล้ว เริ่มเลยกว่าเริ่มเลยกว่า ไปฮะ ไหนดูซิดูซิ เอ้ยนิ่งจังวะ เพิ่มเบ็ดแล้วนิ่งเลยอ่ะ เอ้ย พอถนอมจิตใจกันได้ มาอีกมาอีก อย่านิ่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ใจคอไม่ดี ขอเฮียหน่อยขอเฮียหน่อย รับรางวัลรับรางวัล ไปฮะหมุนต่ออีก10หมุน เอ้ยหมุนฟรี หมุนปุ๊บเข้าปั๊บ ยังไงยังไงยังไง หน้าเอแบบสวยๆโอ้โหคูณ14อ่ะ มีใครให้มากกว่านี้ปะครับ เฮ้ยอย่านิ่งดิ พูดปุ๊บเข้าเลย เอ้ยเข้าต่ออีก ขออีก อ่ะนิ่งนิ่งจัด คูณ17เฮ้ยเฮ้ยหน้าวายแบบ รางวัลก้อนโต ไปฮะไปฮะ มาต่อมาต่อ โอ้โหจังหวะนี้แบบสวยจัดอะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ นี่แบบเจ็บๆรางวัลก้อนโตนี่มันออกดีจริงๆเลย เฮ้ยตอนนี้แสนแล้วครับผม เงินรางวัลรวมเงินรางวัลรวม ไปฮะเพิ่มเบสไปที่ 1,000 เลย เราไม่ย่อท้อแล้วไปต่อยาวๆคุณเจฮะ โหย แบบเจ็บๆอ่ะ แตกทีแบบเจ็บๆไปต่ออีก10หมุนเลยฮะ เข้าเป้าเข้าเป้า ออกนิ่งจังวะ เฮ้ยพอจะพอแต่ไปต่อดีกว่า10หมุนเลยแล้วกัน ยังไงอะยังไงอะ โอ้โหคูณ8แบบสุดๆเลยฮะแบบสุดๆเลย คูณไปหลอมๆเจ็บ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  มาอีกมาอีกหมุนฟรีต้องเข้าอย่างนี้ เริ่มเลยเริ่มเลย เฮียอยู่ไม่สุขแล้วเฮียอยู่ไม่สุขแล้ว ยังไงยังไงอะยังไงอะ หน้าเจสวยๆ คูณ5เนาะเนาะหน้าคิว ไปฮะ อย่านิ่งดิอย่านิ่ง มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย มันต้องอย่างนี้ ยังไงซิยังไงซิ คูณ8หน้าเอสวย คูณ12จะเข้าไหม เอ้ยเข้าสักที โอ้โห โอ้โหเกินไปเกินไป ทุน200อ่ะทุกคน แตกแบบมันๆอ่ะ รับรางวัลกันสักหน่อย อย่าลืมนะฮะว่าเรามีแจกกิจกรรมฟรีทุกวันนะฮะ หมุนฟรีมาอีกแล้วเดี๋ยวเฮียจะแปะ ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับทุกคนติดตามกันได้เลย ยัง หน้า A คูณ8หน้า A คูณ8ตัวคูณมาแล้ว คูณกันแบบยับยับอ่ะวันเนี้ย บวกไปอีกคูณ9หน้าวายมาเจ็บๆอ้าวไม่เข้าซะงั้น เอ้ยคุณหน้า A หน้า A มาอีกขออีก อย่านิ่งครับอย่านิ่ง คูณ20โอ้โห สวยไปครับเพื่อนๆ ยังไงซิยังไงซิ อย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่ง ทำผมใจเสียหมดนะเนี่ย คุณ24โอ้ยเจ็บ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  คุณ29มันต้องอย่างนี้ฮะ รับรางวัลกันสักหน่อย หมุนโอ้โหหมุนฟรีมาแบบไม่หยุดเลยอะ ยังไงฮะยังไงฮะ โอ้โห คูณ3เบาๆมาอีกมาอีกคูณไป16ครับผม เจ็บเจ็บ มาอีกคูณ16ยังไงซิยังไงซิ โอ้โหคูณแบบติดติดอ่ะ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้นะครับผม แต่กันยาวๆไปดิวันเนี้ย เอ้ย รางวัลก็โตมาอีกแล้ว เฮ้ย แตกดีแตกหมานกันจริงๆนะฮะ หมุนฟรีครั้งสุดท้ายแล้วฮะเราจะจบที่เท่าไหร่ ไหนดูซิไหนดูซิ รางวัลรวมกันสักหน่อย110,000นะคะเพื่อนๆ รับรางวัลเลยนะฮะ อ่ะยังไงวันนี้เฮียก็ขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ